สวัสดีครับต้อนรับทุกท่านนะครับเข้าสู่ช่อง Note Family ครับโอเคนะครับในคลิปนี้นะครับผมก็จะมาพูดถึงนะครับรายได้ในช่อง YouTube ของผมนะครับโอเคนะครับก่อนอื่นนะครับผมก็ต้องบอกก่อนนะครับว่าผมทำคลิปลง YouTube นะครับคือผมทำมาประมาณ 2-3 ปีแล้วนะครับก็คือทำทำหยุดหยุดนะครับก็คือทำเมื่อมีเวลาว่างจริงๆทำไปทำมานะครับคือมันเผอิญนะครับไปผ่านกฎการสร้างรายได้ของ YouTube พอดีนะครับและวันนี้นะครับผมก็ได้รับรายได้จากทาง YouTube เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับคือก็เป็นที่มานะครับที่ผมจะมาพูดให้ท่านผู้ชมได้รับชมนะครับแล้วก็รับฟังในคลิปนี้ครับส่วนกฎการสร้างรายได้ของ YouTube นะครับคือผมไม่ขอพูดถึงแล้วกันนะครับเพราะว่าช่องอื่นนะครับเขาก็น่าจะ พูดถึงข้อมูลในส่วนนี้ไปแล้วนะครับคือผมเองก็ ไม่ได้มีการศึกษาหาข้อมูลที่ละเอียดนะครับผมขอข้ามในส่วนนี้ไปก็แล้วกันนะครับโอเคนะครับมาเข้าเรื่องกันเลยนะครับคือปัจจุบันนี้นะครับผมมียอดผู้ติดตามนะครับประมาณ 1,500 ผู้ติดตามนะครับโดยประมาณนะครับต่อมานะครับคือยอดวิวนะครับยอดวิวของผมนะครับตอนนี้นะครับอยู่ที่ ประมาณนะครับ 140,000 วิวนะครับสำหรับ 140,000 วิวนะครับผมขอนับจากวันที่ YouTube นะครับอนุมัติให้ผมเปิดสร้างรายได้ มาจนถึงวันที่ผมอัดคลิปนะครับคือถ้านับก่อนหน้านั้นนะครับคือมันก็อาจจะเยอะกว่านี้แหละนะครับแต่ว่า ถ้าก่อนหน้านั้นนะครับมันไม่มีประโยชน์นะครับเพราะว่ามันเป็นยอดวิวที่ยังไม่สามารถเปิดสร้างรายได้ได้นะครับดังนั้นนะครับผมจึงขอนับจาก วันที่ YouTube อนุมัตินะครับให้ผมสามารถเปิดสร้างรายได้ได้นะครับมาจนถึงวันที่ผมอัดคลิปนะครับก็ได้ประมาณ 140,000 วิวด้วยกันครับแล้วก็นะครับถ้านับจากช่วงที่วันที่ YouTube นะครับอนุมัติให้ผมเปิดสร้างรายได้นะครับมาจนถึงวันที่ทาง YouTube นะครับหรือว่าทาง Google AdSense นะครับโอนเงินเข้าบัญชีผมนะครับก็ถือว่าใช้เวลานานเหมือนกันนะครับก็คือประมาณสัก6 เดือนด้วยกันนะครับตีกลมๆก็คือประมาณ 6 เดือนก็ไม่ได้ทำคลิปบ่อยนะครับก็คือทำตามเวลาว่างของตัวเองมากกว่านะครับก็ทำเป็นงานอดิเรกนะครับโอเคนะครับมาพูดถึงเงินก้อนแรกนะครับที่ทาง YouTube หรือว่าทาง Google AdSense นะครับโอนเข้าบัญชีให้ผมนะครับสำหรับผมเองนะครับมียอดผู้ติดตาม 1,500 ผู้ติดตามนะครับแล้วก็ ยอดวิวนะครับอยู่ที่ 140,000 วิวนะครับก็คือนับจากวันที่ YouTube อนุมัตินะครับให้ผมสามารถเปิดสร้างรายได้ได้ นะครับ ยอดเงินนี้นะครับผมขอบอกเฉพาะ ยอดเงินที่โอนเข้าบัญชีจริงๆนะครับเพราะว่าในระหว่างทางที่โอนมานะครับก็ผ่านการหักอะไรต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นค่าทำนงธรรมเนียมต่างๆนะครับตัวนั้นผมขอไม่พูดถึงแล้วกันนะครับผมขอพูดเฉพาะยอดที่โอนเข้ามาในบัญชีผมนะครับยอดที่โอนเข้ามาในบัญชีผมนะครับอยู่ที่ 3,000 นะครับ700 กว่าบาทนะครับ 3,700 กว่าบาทนะครับนี่คือรายได้นะครับก้อนแรกนะครับสำหรับการทำ YouTube ของผมซึ่งผมก็ ไม่ได้ทำจริงจังอะไรมากมายนักนะครับก็คือทำตาม ขออภัยนะครับทำตามเวลาว่างของตัวเอง นะครับโอเคนะครับรายได้ก้อนแรกของผมนะครับมันอาจจะไม่เยอะนะครับแต่ มันก็เป็นรายได้นะครับที่ได้จากการลงมือทำของผมจริงๆนะครับและผมเชื่อว่านะครับสิ่งที่ผมทำลงไปนะครับมันไม่สูญเปล่าแน่นอนสุดท้ายนะครับคลิปที่ผมทำลงไปนะครับมีทั้งสิ่งที่มีประโยชน์นะครับแล้วก็สิ่งที่ไม่มีประโยชน์นะครับยังไงก็ฝากทุกคนนะครับช่วยเข้ามาดูนะครับแล้วก็เข้ามาติดตามนะครับเป็นกำลังใจเพื่อที่จะทำให้ผมได้ทำคลิปต่อไปนะครับโอเคนะครับคลิปนี้นะครับก็มีเพียงเท่านี้นะครับหากท่านผู้ชมนะครับชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับแล้วก็กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยครับโอเคครับแล้วเจอกันใหม่นะครับในคลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ